พังแน่ๆครับ ถ้าท่านลดน้ำหนักโดยใช้ สาม วิธีนี้ครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง พังแน่ๆครับ ถ้าท่านลดน้ำหนักโดยใช้ สาม วิธีนี้ครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขออนุญาตสรุปง่ายๆก่อน เราจะได้จำได้นะครับ สรุปบทเรียนนิดหนึ่งนะครับ หนึ่ง คือไม่ควรทานโปรตีนเสริมแทนมื้ออาหาร โอเคป่ะ เก็ตป่ะ เก็ตพิมพ์ เจ็ดแปดเก้า มา ข้อที่สอง ไม่ควรทานไขมันดีต่ำแล้วไปทานแป้งกับน้ำตาลสูง แม้แป้งนั้นจะเป็นแป้งที่ดี เช่นข้าวกล้อง ข้าวนู่นข้าวนี่ก็ตาม กินได้ทานได้แต่ในปริมาณพอเหมาะ แต่ไขมันดีควรจะทานสูงๆ ถ้าท่านอยากให้ เอช ดี แอล หรือไขมันดีสูง การออกกำลังกายหนักเท่าไหร่ก็ไม่ช่วย ต้องทานไขมันดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโด ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนยแท้ ไม่ว่าจะเป็นไขมันจากสัตว์ที่มาจากธรรมชาติ จะช่วยให้ เอช ดี แอล สั้นสูงขึ้น ข้อที่สาม ไม่ควรออกกำลังกายหักโหมจนเกินไป จนร่างกายเกิดภาวะเครียด เอาแบบพอดีพอดีนะครับ เอาแบบพอดีพอดีให้ชีวิตมันแฮปปี้นะครับ เห็นไหมสรุปง่ายๆ ต่อไปครับ อย่าลืมเรียนเสร็จต้องมีการบ้านนิดหนึ่งนะครับ ให้สำรวจว่า เฮ้ย ไอ้สามข้อนี้เราทำข้อไหนบ้างที่ทำให้ชีวิตเราพังนะ ใครทำข้อหนึ่งพิมพ์หนึ่งมา ใครทำข้อสองพิมพ์สอง ใครทำข้อสามพิมพ์สาม ใครทำข้อหนึ่ง สอง สามพิมพ์หนึ่ง สอง สาม แล้วเราจะเลิกนะ เราจะเลิกทำนะครับ ท่านผมแนะนำให้ท่านสำรวจว่าทำข้อไหนแล้วเลิกทำ แล้วอันต่อมาคือท่านแอดสิ่งที่มันจะดีต่อชีวิตของท่านคือเริ่มทานอาหารธรรมชาติ เริ่มนำเงินที่ท่านประหยัดจากการซื้อของที่ไม่จำเป็น เช่นผงชงต่างๆ ที่มันจะทำให้แบบชีวิตมันไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่มาซื้ออาหารธรรมชาติทานดีกว่า อันต่อมาข้อที่สามคือออกกำลังกายให้พอเหมาะนะครับ มีวันพักผ่อน ถ้าท่านน้ำหนักมากเป็นร้อยๆกิโล ผมแนะนำว่าให้เริ่มจากการเดิน หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน เก้า จนถึง แปดพันเก้า แล้วท่านน้ำหนักลดลงจนต่ำกว่าสัก แปดสิบ ท่านค่อยเริ่มออกกำลังกายแบบหนักหน่วงขึ้น มันไม่ใช่เอาคนเป็นร้อยกิโลแล้วไปออกกำลังกายหนัก ร่างกายจะพัง เข่าจะพัง เพราะฉะนั้นแต่ละช่วงอายุนะครับ แต่ละน้ำหนักนะครับ แต่ละเป้าหมาย การออกกำลังกาย การคุมน้ำหนัก การทานอาหาร การเลือกแต่ละอย่างแตกต่างกันนะครับ ทุกอย่างมันเขาเรียกว่า tailor made คือตัดไว้เฉพาะตัว เฉพาะท่าน และสิ่งที่จะทำให้มันตัดเฉพาะตัว เฉพาะท่าน ก็คือความรู้ที่ถูกต้องที่ท่านได้ร่ำเรียนไป ที่ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้องนั่นเอง โอเค เหมือนเดิมครับ เวลาที่ดีอันดับหนึ่งในการดูแลสุขภาพอาจจะเป็น ยี่สิบ ปีก่อน ส่วนเวลาที่ดีอันดับที่สองคือเวลานี้นั่นเองครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของคลาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Healthy Ketogenic Diet ปรับระบบเผาผลาญ ลดโรคเรื้อรัง Perfect Sleep Master Class Immunity Booster Master Class นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ พิมพ์สนใจเพื่อรับรายละเอียดหรือแอดไปที่ ไลน์ at Doctor Top Store เพื่อรับรายละเอียดและโปรโมชั่นพิเศษได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับ คราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับสามเทคนิคนะครับ ถ้าท่านลดน้ำหนักด้วย สาม เทคนิคนี้พังแน่ๆนะครับ พัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับระมัดระวังนะครับ ข้อแรกคือท่านทานโปรตีนเสริมแทนมื้ออาหารนะครับ โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ อาหารเสริมสำหรับผมคือสำหรับผู้ป่วยที่ทานอาหารไม่ได้ ถ้าท่านยังไม่ป่วยขั้นนั้น ผมว่ามันไม่จำเป็นไปทานอาหารธรรมชาติดีกว่า การทานโปรตีนที่ผ่านกระบวนการเยอะๆ ผ่าน process เยอะๆ จะกระตุ้นให้หลอดเลือดต่างๆ เกิดการอักเสบและเกิดการตีบตันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีบตันจนอาจจะเกิดอัมพาตได้ใครจะรู้ ตีบตันหลอดเลือดไตต้องฟอกไตตลอดชีวิตใครจะรู้นะครับ เป็นผมผมไม่เลือก ตีบตันหัวใจนะครับทำให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควร อันนี้แล้วแต่นะครับ อยากเลือกก็แล้วแต่ชอบนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ส่วนตัวผมผมจะเอาเงิน ที่ประหยัดจากการไปซื้อพวกผงชงพิสดารต่างๆ มาซื้ออาหารที่ดีต่อสุขภาพแทนนะครับ ข้อที่สองครับ ไม่แนะนำให้ท่านทานไขมันดีต่ำนะครับ แล้วทานแป้งน้ำตาลสูงนะครับ ท่านจะเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมา ห้าสิบ ปี มีแต่คนอ้วนมากขึ้น มีแต่คนเป็นโรคมากขึ้น จากการแนะนำให้ทานแป้งเยอะๆ ทานไขมันดีต่ำๆ หรือ low fat diet นะครับ ท่านเห็นแล้วว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา คนมัน สุขภาพแย่ลง ทั้งๆที่ ทุกอย่างดีขึ้น แต่คนอยู่ในโรงพยาบาลมากขึ้น ดังนั้นถ้าเรายังทำแบบเดิมชีวิตเราก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ท่านทานไขมันดีสูง เพื่อเพิ่มไขมันดีในเลือด หรือ เอช ดี แอล นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโด น้ำมันมะกอก ไข่ รวมทั้งไข่แดงนะครับ ไขมันดีจากสัตว์เป็นต้นนะครับ ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดอาหารที่เป็น processed food ชีวิตท่านจะดีอย่างยอดเยี่ยมอย่างคาดไม่ถึงครับ และข้อสามครับ ผมไม่แนะนำให้ท่านออกกำลังกายหักโหมจนเกินไป สัปดาห์หนึ่งสัก สามถึงสี่ วันนะครับ เพียงพอแล้ว การออกกำลังกายที่มากไปนะครับ จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะเครียด หลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลมากเกินไป ระบบเผาผลาญหยุดเผาผลาญ เพราะว่าร่างกายเกิดความเครียดมากเกินไป เกิดภาวะแบบชนกำแพง plateau นะครับ ลดน้ำหนักต่อไปไม่ได้ น้ำหนักนิ่งนะครับ รวมทั้งกับบางครั้งนะครับ ก็เกิดภาวะเครียด ไม่ว่าจะเป็นผมร่วงเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อสลาย เตาเผาพลังงานพัง เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้น สาม ข้อนี้นะครับ ถ้าท่านทำ เพื่อการลดน้ำหนัก ผมบอกเลยว่า หนึ่ง คือน้ำหนักท่านจะไม่ลดแล้ว สุขภาพท่านยังแย่ด้วย โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันใหม่แล้วทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมให้กับชีวิตเรา ดูแลตัวเองเพื่อคนที่เรารัก และใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมกันครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย